สวัสดีครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีนะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคุณภาพนะครับ ที่จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันสำหรับวันนี้นะครับ เป็นเจ้า Toyota Fortuner รุ่น สองจุดแปด TRD นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือตัว Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับ ปี สองพันสิบหก ในราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจ หรือกำลังมองหารถแนวครอบครัวสไตล์ พี พี วี แบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เจ้านะครับ TRD คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์วิ่งเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ คันนี้ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สนใจยังไงอยากเป็นเจ้าของนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตนะครับ หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางเต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ของเราก็จะพามามาชมในส่วนของตัวเจ้าโฉมหน้า TRD คันนี้กันว่าเขามีฟังก์ชัน มีออปชัน มีรูปลักษณ์นะครับ ความสวยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ทาง oatarthomecar ของเราจะพาไปชมกันนะครับ เริ่มจากตัวดีไซน์ด้านหน้าก็ยังคงเป็นดีไซน์แบบกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบ สาม ชั้นเหมือนเดิมนะครับ ยาวตัดรับมาถึงตัวชุดไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector แบบ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daylight คู่หน้านะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ยังคงเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ ตกแต่งด้วยลายขอบคิ้วเป็นโครเมียมสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นตัว black top หลังคาดำนะครับ จากโรงงานนะครับ ตัดรับกับตัวลายล้อแม็กอัลลอยขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็ก TRD และที่สำคัญคันนี้ได้ยางใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ โช้คสปริงคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมติดตั้งเป็นของ Hotwit มาให้นะครับ มาพร้อมกับตัว sub นะครับ sub tank นะครับ แล้วที่สำคัญช่วงลงช่วงล่างนะครับ คันนี้ล้างพ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยสวยๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดรับกับตัวหลังคา black top นะครับ กระจกมองข้างปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัดด้วยในส่วนตัวคิ้วมือเปิดนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมทั้ง สี่ บานนะครับ มาพร้อมกับระบบ Keyless Smart Entry สามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นนะครับ ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะ แล้วก็โช้คทั้งสี่ต้นดูดิครับ โช้คสปริงนะครับ เป็นของ Hospit มาพร้อมตัว sub tank นะครับ นี่เลยของตัว Hospit นะครับ อ่า ก็ถือว่าได้ช่วงล่างสมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะครับ เถิบกันนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัดรับกับตัวคิ้วฝาท้ายจะเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ โลโก้ TRD Sportivo นะครับ หรือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ Fortuner ฝาท้ายเป็นระบบเปิดไฟฟ้านะครับ ก็คันนี้ได้ออปชั่นเพียบเลยนะครับ สนใจยังไงก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรีที่นี่นะครับ ขายแต่รถสวยรถบ้านนะครับ ไมล์น้อยและที่สำคัญ การันตีตัวการันตีคุณภาพตัวถังและเลขไมล์ทุกคันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะซื้อเงินสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ของเรามีในส่วนของตัวการรับประกันตัวถังเลขไมล์ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ของแถมเราให้ เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะครับ แล้วก็การรับประกันต่างๆให้นะครับสำหรับคันนี้ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Fortuner TRD คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าที่สำคัญนะครับ เราเน้นตัวถังนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าตัวถังเดิมนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มซอกต่างๆ ไม่มีรอยขันนะ สติกเกอร์แก้มยังคงอยู่ครบ คานหน้านะครับ สัญลักษณ์นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ หม้อนงหม้อน้ำเห็นไหมครับ มาร์คเดิมอยู่ครบ การันตีเลยนะครับ รถตัวถังเดิมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อไปแล้วตรวจสอบพบเจอว่ารถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไหมไม่แท้นะครับ ทางเต็นท์เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาให้คุณลูกค้าอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าเราการันตีขนาดนี้นะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับ อ่ะต่อมา ในส่วนของตัวภายในสำหรับเจ้า TRD คันนี้ ถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำแดงนะครับอ่าตัดกับตัวคอนโซลผสมลายในส่วนตัว Kevlar คาร์บอนนะ ก็พวงมาลัยเองก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย แล้วก็ปุ่ม cruise control ปรับเปลี่ยนเกียร์ผ่านปุ่ม Paddle Shift ตัดด้วยหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับ พร้อมกับตัวลาย Kevlar คาร์บอน บริเวณคอนโซลกลางเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหนังโทนสีดำแดงนะครับ ตัดกับตัวบริเวณคอนโซลเกียร์ก็จะเป็นลาย Kevlar คาร์บอนแบบนี้นะครับ อ่ารุ่นนี้ปี สิบหก นะครับเบาะนะครับเบาะหน้าฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็คอนโซลฝั่งด้านขวามือผมก็จะมีปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์จะเป็นแบบปุ่ม Push Start มาพร้อมสัญลักษณ์ TRD นะครับมีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมกับปุ่ม Start Stop Engine นะครับมีปุ่มยกเลิกคำสั่งเปิดปิดฝาท้ายก็คือ Power Door Off นั่นเองนะครับด้านล่างก็จะมีเปิดฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมันให้ครบครันนะครับแผงสวิตช์กระจกประตูนะครับยังคงสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยถลอกนะสวิตช์กระจกประตูก็จะเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับมาพร้อมกับระบบ central lock ปรับพับเลนกระจกแบบไฟฟ้า มาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว tweeter นะครับยังคงเป็น เจ บี แอล ให้นะครับแล้วก็scuff plate มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ TRD เป็นแบบเรืองแสงหรือสะท้อนแสงนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถือว่าวิ่งน้อยมากสำหรับปี สองพันสิบหก รถวิ่ง หกหมื่นแปดพัน กิโลนะครับดูดิครับภายในตัวเรือนไมล์จะเป็นสัญลักษณ์ TRD นะครับคันนี้ไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดตรวจสอบได้นะครับอ่าต้องบอกว่าคันนี้สวยๆเลยนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้ายังคงสภาพสวยๆไม่มีริ้วรอยนะเห็นไหมฮะมาพร้อมกับในส่วนของตัวซับต่างๆนะครับเครื่องเล่นนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นเครื่องเล่นระบบ เจ บี แอล นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดประมาณ เจ็ด นิ้ว รองรับระบบนำทางแบบ Navigator แบบภาพ สาม ดี และที่สำคัญยังคงรองรับในส่วนของตัวเครื่องเล่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับรองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วก็ iPod ให้ครบครันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงในส่วนของตัวคลื่นวิทยุดูบ้างนะครับอ่าเสียงดีนะเสียงดี ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงจากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันได้อ่าเสียงดีเลยนะครับเสียงดีเลยใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณเก๊ะนะครับด้านบนตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมสัญลักษณ์ TRD เก๊ะด้านบนตัวนี้เป็นเก๊ะช่อง cool box หรือช่องแช่เย็นนะมีช่องแรงลมเป่าตัวนั้นด้านข้างนะครับใช้แรงลมเป่านะครับหลายท่านคิดว่าเป็นแต่ช่องใส่เอกสารอย่างเดียวไม่ใช่นะเป็นสำหรับช่อง cool box แช่เย็นด้วยนะครับเถิบมาในส่วนของตัวนะครับระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto แยกปรับอุณหภูมิระหว่างตัวตอนหน้าตอนหลังมาให้ครบเซตนะครับเถิบลงมาด้านล่างมีโหมดขับเคลื่อนนะครับเป็นโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับตัวนี้ยืนยันได้เลยว่าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือตัว Sigma โฟร์ นั่นเองนะครับถ้ากรณีฝนตกถนนลื่นวิ่งความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรสามารถเลื่อนปรับมาที่โหมด เอช สี่ ได้เลยก็คือเป็นโหมด โฟร์ wheel อ่ามันจะมีการเชื่อมต่อสัญลักษณ์ในส่วนของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่บริเวณชุดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับอ่าแต่ถ้าอยากขับสองก็ปรับมาที่ เอช สอง ตัวนี้ได้เลยครับ มีระบบนะครับล็อกความเร็วขณะบนทางลาดชันนะครับ ดี เอ ซี มาให้ครบนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวชุดไฟเพิ่มนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับมาให้บริเวณสภาพคอนโซลนะครับ เกียร์อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ เป็นลาย Kevlar เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ครบครันนะครับ สภาพเบาะหนังภายในนะครับ ต้องบอกว่าสวยเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงให้ดูนะครับ ขออนุญาตปรับแสงให้ดูเลยนะครับ คันนี้ภายในถือว่าสวยมากๆ เลี่ยมเลยเห็นไหมฮะ อ่า เลี่ยมเลย อ่า นะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยเจิมนะ อ่า มาพร้อมกับตัวช่องใส่แว่นตานะครับ ด้านบน และส่วนของตัวไฟนะครับ อ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ม่านบังแดดเปิดไฟติดนะครับ ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือนะครับ ติดใช้งานได้ตามปกติเลยนะ อ่า ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า นะครับ สำหรับคันนี้ไมล์วิ่ง หกหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆ สำหรับเจ้า TRD เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ ดูดิครับ สภาพเบาะสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ต่อมาในส่วนของตัวเบาะที่นั่งแถวสองด้านหลังนะครับ ก็ยังคงสภาพตึงๆสวยๆนะครับ ตรงกลางมาพร้อมกับที่วางพักเท้าแขนพร้อมกับตัวช่องวางแก้วน้ำนะครับ ผ้าหลังคาด้านหลังก็สะอาดสะอ้านไม่มีริ้วรอยนะครับ แอร์นะครับ แถวสองก็เป็นแอร์หลังคาแล้ว แยกตัวปรับแรงลมแอร์ระหว่างตัวหน้าตอนหน้ากับตอนหลังมาให้ ไฟเก๋งติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ อ่าและด้านหลังคอนโซลเกียร์ยังคงมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้พร้อมกับไฟบ้าน เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบนี้นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมใส่พรมมาให้เต็มคันนะครับ ก็สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ เบาะแถวสอง แถวสามนะครับ สามารถแยกปรับพับได้แบบนี้นะครับ อ่า แถวสองก็แยกปรับเป็นระหว่าง สี่สิบ หกสิบ ส่วนแถวสามนะครับ พับเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมไปสาธิตด้านหลังให้ดูนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ รุ่นนี้ฝาท้ายเป็นเปิดนะครับ แบบไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ไปจ่ายตลาดหรือขนของได้เลยนะครับ ภายในพื้นพรมดูดิครับเลี่ยมๆนะครับ หัวเบาะนะครับ ที่นั่งครบนะ ทั้งสามแถว อ่าภายในสะอาดสะอ้านกว้างมากแล้วดูดิครับ แอร์แถวสามนะครับ เป่าถึงเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ เบาะแถวสามสามารถ ปรับพับ นะครับ แล้วแขวนด้านข้าง แบบนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆอ่าที่เก็บอะไหล่แม่แรงนะครับ มีให้ครบคัน เพราะว่ารถเราเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ที่สำคัญเรามีหนังสือรับรองออกให้ในส่วนของตัวการรับประกันคุณภาพตัวถังเลขไมล์นะครับ ซื้อไปแล้วรถมีโดนชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไมล์ไม่แท้รับซื้อคืนครับ การันตีคุณภาพตัวถังขนาดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ห้ามพลาดนะครับ ก็สำหรับวันนี้พาชมในส่วนของตัวเจ้า Fortuner TRD นะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อหรือตัว โฟร์ Wheel นะครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ก็ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาดูกันได้ หรือทักมาได้ที่เพจ oatarthomecar ของเรานะครับ ก็สำหรับคันนี้ผมขออนุญาตฝากเจ้า Toyota Fortuner ตัวรุ่น สองจุดแปด TRD ขับ สี่ หรือตัว Sigma โฟร์ ปี สิบหก ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ